ชนเผ่าลาหูโดยเฉพาะผู้หญิงจะนำหญ้าอิบุแคมาถักกำไลข้อมือ ซึ่งชาวลาหูมีความเชื่อว่าหญ้าอิบุแคเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรไมตรีอิบุแคใช้ต้อนรับแขกผู้มาเยือนและเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี ดังเช่นภาพประวัติศาสตร์จารึกไว้บนดอยอ่างขาง เมื่อปีพุทธศักราช 2512 นั่นคือภาพนายจารุและภรรยา ผู้นำเผ่าลาหูถวายหญ้าอิบุแคแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมทั้งผูกสัญลักษณ์แห่งมิตรไมตรีที่ครอบกรซึ่งหญ้าอิบุแคเป็นของที่มีค่าที่สำหรับชาวลาหู เชื่อกันว่าหญ้าอิบุแคจะนำความเป็นสิริมงคลแด่ทั้งผู้ให้และผู้รับสมัยก่อน ชนเผ่าลาหูยังใช้อิบุแคเป็นเครื่องรางของขลังยามเข้าป่าล่าสัตว์หรือเดินทางไกลอีกด้วย
ดังนั้นพวกหนูจึงสนใจที่จะแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหญ้าอิบุแคเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่ากับชิ้นงานและยังสร้างรายได้กับตนเองนำความรู้ที่ได้ชุมชนและชาวบ้านอีกด้วยค่ะ
เรื่องหญ้าอิบุแคเป็นอาชีพในครัวเรือนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 การศึกษาและเอกสารอ้างอิงคำว่าอิบุแคเป็นภาษาลาหู ดังนั้นจึงไม่พบชื่อทางวิทยาศาสตร์ เนื่องจากหญ้าชนิดนี้ไม่ได้พบโดยทั่วไปอย่างแพร่หลายคือเฉพาะบนดอยสูงที่มีอากาศหนาวเย็นเท่านั้น เป็นหญ้าที่มีความยาว และมีความเหนียวทนเมื่อนำมาเป็นเครื่องประดับของใช้สามารถอยู่ได้หลายปีค่ะ ปัญหาที่พบคือบางช่วงหญ้าอิบุแคมีจำนวนไม่มากพอที่จะนำมาแปรรูปผลิตภัณฑ์ค่ะ และพวกหนูก็ภูมิใจที่มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นถักเส้นสายลายสีหญ้าแคค่ะ